สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ IMCTNEWS Podcast วิเคราะห์เจาะข่าวประเด็นลึก กับผมทนงขันทองประจำวันอังคารที่ สิบหก กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สื่อ The Asia Times รายงานว่า Stablecoin ที่ตรึงมูลค่ากับดอลลาร์ถูกอ้างว่าเป็นการปฏิวัติด้าน การชำระเงินดิจิทัลแต่อาจถูกปลดและการตรึงมูลค่า และลดค่าลงได้อย่างง่ายดายเพื่อถ่ายโอนหนี้สาธารณะจำนวนมหาศาล สามสิบเจ็ด ล้านล้านเหรียญของ รัฐบาลสหรัฐ หาก ประเทศที่มี ผู้บริหารธนาคารกลางที่ได้รับมอบหมายให้ดูแล ทุนสำรองเงินตราต่างประเทศ หรือผู้ดูแลกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติในประเทศที่กำลังพัฒนา ไม่ ใส่ใจหรือว่าให้ความสำคัญกับเรื่องนี้อาจจะทำให้มูลค่าของทุนสำรองหรือว่า ทรัพย์สินนะครับในกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติ ทรุดตัวลงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับแล้วก็จะผลักดันเศรษฐกิจของประเทศนั้นๆนะครับเข้าสู่วังวนของการลดค่าเงินและภาวะไม่แน่นอน ทุนเงินตรา ทุนสำรองเงินตราต่างประเทศที่มีอยู่กำลังเผชิญกับวิกฤตใหม่ ซึ่งขับเคลื่อนด้วยความเปราะบางของดอลลาร์สหรัฐ เงินดอลลาร์สหรัฐ อยู่ในเงินทุนสำรองระหว่างประเทศของทั่วโลกนะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหกถึงห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หากเงินดอลลาร์นี้เสื่อมค่าลง อย่างมีนัยสำคัญก็จะทำให้ความมั่งคั่ง หรือจะทำให้ฐานะการเงิน ของประเทศต่างๆทั้งหลายที่ถือครองดอลลาร์เป็น reserve ลดลงและอาจจะเผชิญกับวิกฤตทางเศรษฐกิจได้เนื่องจากว่าทางสหรัฐอเมริกาตอนนี้ เข้าสู่วิกฤตหนี้ที่ไม่สามารถที่จะชำระคืนได้ แม้ที่ผ่านมาดอลลาร์จะเคยเป็นรากฐานของระบบการเงินโลกแต่ขณะนี้ดอลลาร์กลับกลายเป็นลางร้ายที่อาจนำมาซึ่งหายนะทางเศรษฐกิจ สำหรับประเทศที่ต้องพึ่งพาชะตากรรมที่กำลังตกต่ำของสกุลเงินนี้ นายแอนตอนโคเบีย คอฟที่ปรึกษาอาวุโสของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซีย ได้เปิดเผยข้อมูลที่น่าตกใจ ที่เวทีการประชุม Eastern Economic Forum ที่เมืองวลาดิวอสต็อก เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งควรสร้างความตื่นตัว ให้กับผู้จัดการ ทุนสำรองทุกคน เขาเตือนว่าสหรัฐกำลังวางแผนรีเซ็ต ระบบการเงินโลก โดยใช้คริปโตเคอเรนซีและทองคำเป็นเครื่องมือ ในการล้างหนี้มหาศาลมูลค่า สามสิบเจ็ดจุดสี่ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ นี้ไม่ใช่เป็นเพียงแค่คาดเดาแต่เป็นคำเตือนนะครับที่ผ่านการคำนวณแล้ว จากเจ้าหน้าที่ระดับสูงซึ่ง กำลังส่งสัญญาณเตือนภัยถึงแผนการที่อาจพลิกโฉมระเบียบการเงินโลก การยืนยันของนายโคเบียคอฟนั้นชัดเจน สหรัฐกำลังเตรียมที่จะเขียนกฎหมายของตลาดขึ้นมาใหม่ โดยใช้ stable coin และการประเมินมูลค่าทองคำใหม่เพื่อถ่ายโอนหนี้สินทางการคลังไปสู่ทั่วโลกปล่อยให้เจ้าหนี้ต่างชาติซึ่งได้แก่ธนาคารกลาง กองทุนมั่งคั่ง และนักลงทุนต้องถือครองทรัพย์สินที่ด้อยค่าลง สหรัฐกำลังเผชิญกับภาวะผู้ซื้อที่หดตัวนะครับ หมายถึงผู้ที่ซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐที่ ออกมาเพื่อจะ finance นะครับการใช้จ่ายงบประมาณที่เกินตัว รวมทั้ง refinance หนี้เก่า ซึ่งนี่เป็น วิกฤตความเชื่อมั่นที่เจ้าหนี้รายใหญ่อย่างเช่นจีนญี่ปุ่นและประเทศอื่นๆกำลังขายคืนหลักทรัพย์คลังสหรัฐนะครับ หรือ ยู เอส Treasury ซึ่งครั้งหนึ่งเคยถูกยกเป็นมาตรฐานทองคำด้านความปลอดภัย และหันไปถือทองคำแทนเพื่อปกป้องทุนสำรองของตนจาก ภาวะดอลลาร์ที่อาจล่มสลาย การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ใช่แค่ การป้องกันแต่เป็นการตอบสนองโดยตรง ต่อการกัดเซาะความน่าเชื่อถือในเสถียรภาพ ของดอลลาร์ ยิ่งผู้ซื้อ ยู เอส Treasuries หรือว่าพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐลดน้อยลงเท่าใด ผลตอบแทนที่สหรัฐต้องเสนอเพื่อรักษาระบบที่เต็มไปด้วยหนี้ก็ยิ่งจะสูงขึ้น เท่านั้นซึ่งสร้างวงจรที่เลวร้าย ทำให้วิกฤต หนี้ยิ่งจะมีความลึกซึ้งมากขึ้นไป เมื่อต้นทุนการชำระหนี้เพิ่มสูงขึ้นอย่างควบคุมไม่ได้และมาตรการทางเศรษฐกิจแบบเดิมล้มเหลว ทางวอชิงตันจึงหันมาใช้กลยุทธ์ที่ ไม่อยู่ในตำรานะครับเพื่อรักษาอำนาจ ทางด้านการเงินของตน หัวใจสำคัญของกลยุทธ์นี้คือกฎหมาย Genius Act ซึ่งลงนามเป็นกฎหมายโดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม ที่ผ่านมา ดูเหมือนว่ากฎหมายนี้จะ จัดตั้งกรอบการกำกับดูแลสำหรับ Stablecoin ซึ่งเป็นคริปโตเคอเรนซีที่ตรึงมูลค่าดอลลาร์ หนึ่งต่อหนึ่งนะครับเพื่อรักษาเสถียรภาพของมูลค่าคล้ายกับเงินสด ในรูปแบบดิจิทัล นายสกอตต์เบสเซนต์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐได้ประกาศยกย่องกฎหมายฉบับนี้ว่าเป็น ก้าวที่กล้าหาญ ในการยอมรับการปฏิวัติด้านการชำระเงินดิจิทัล ซึ่งจะทำให้สหรัฐก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำด้านนวัตกรรม ทางการเงิน กรอบการทำงานนี้รวมถึงการป้องกันการฟอกเงินและกำหนดให้ผู้ออก stablecoin ต้องถือครอง สินทรัพย์สภาพคล่องคุณภาพสูงส่วนใหญ่คือหลักทรัพย์คลังสหรัฐ เป็นทุนสำรอง ในแง่ผิวเผินดูเหมือนจะเป็นการเคลื่อนไหว ที่ ก้าวหน้าเพื่อปรับปรุงระบบการเงินให้ทันสมัยสร้างหลักประกันให้กับความเป็นเจ้าของดอลลาร์ในยุคดิจิทัลและสร้างอุปสงค์ใหม่สำหรับหนี้สหรัฐ แต่ภายใต้เรื่องราวที่ดูดีนี้กลับมีแรงจูงใจที่ร้ายกาจไปกว่านั้น ซึ่งนายโคเบียคอฟและนักวิจารณ์คนอื่นๆได้ออกมาเปิดโปง ว่าเป็นม้าโทรจัน ม้าไม้เมืองทรอยนะครับที่ใช้เพื่อรักษาความเป็นเจ้าโลกทางการเงินของอเมริกา ต่อไป โดยผู้ที่ออก stablecoin จะต้อง ได้รับ license จากทางการนะครับ เวลาออก stablecoin ต้องมีหลักทรัพย์ หรือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเป็นสินทรัพย์ค้ำประกัน ซึ่งจะช่วยดูดหนี้ทรัพย์ หรือว่าดูดหนี้นะครับของรัฐบาลสหรัฐมูลค่าหลายล้านล้านดอลลาร์ สร้างตลาดเทียมสำหรับตัวสัญญาใช้เงินของ ทางการวอชิงตันมาในรูปแบบของคลัง ดิจิทัลบนคลาวด์นะครับ ธนาคารกลางกองทุนอธิปไตยและ นักลงทุนรายย่อยทั่วโลกนะครับ กองทุนอธิปไตยคือกองทุนมั่งคั่งนะครับที่ถูกดึงดูดด้วยคำมั่นสัญญาถึงดอลลาร์ดิจิทัลที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพอาจจะสะสม stablecoin เหล่านี้ในปริมาณ มหาศาล โดย stablecoin นี้มี พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐที่เป็นหนี้ที่ไร้ค่านะครับหนุนหลังอยู่ อย่างไรก็ตามนะครับนายโคเบียคอฟได้เตือนถึงตอนจบที่หายนะ เมื่อหนี้สหรัฐถูกแปลงเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลเหล่านี้ในปริมาณที่เพียงพอแล้วอเมริกาอาจปลดการตรึงค่า หรือ depeg หรือลดการค่ามันอย่างรุนแรงอาจเหลือเพียงห้าเซนต์ต่อดอลลาร์ก็ได้การเคลื่อนไหวเช่นนี้จะทำลายมูลค่าถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าที่ถือ ของผู้ที่ถือ stablecoin ที่ถือครองอยู่ ซึ่งจะลดหนี้ สามสิบเจ็ดจุดสี่ ล้านล้านดอลลาร์ของอเมริกา ลงเหลือไม่ถึง สอง ล้านล้านดอลลาร์โดยไม่ต้องเผชิญกับผลกระทบทางการเมืองของการผิดนัดชำระหนี้อย่างชัดเจน ผลกระทบลูกโซ่จะก่อให้เกิดหายนะแม้กระทั่งกับธนาคารกลางที่หลีกเลี่ยงการถือครองคริปโตเคอเรนซีโดยตรง การลดค่าของ stablecoin จะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อมูลค่าของหลัก ต่อไอ้ ยู เอส Treasury นะครับหรือว่าพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐซึ่งพอร์ตการลงทุนของทุนสำรองจำนวนมากถือครอง อยู่ หลักทรัพย์เหล่านี้ที่เคยถูกแสวงหาเพื่อผลตอบแทนสูงในช่วงเวลาที่อัตราดอกเบี้ยสูงขึ้นอาจสูญเสียมูลค่าชั่วข้ามคืน ทำให้เจ้าที่ต่างทำให้เจ้าหนี้ต่างชาติได้รับความ เสียหายอย่างมาก การมองข้ามสถานการณ์นี้ ว่าเป็นเรื่องน่าตื่นตระหนกคือการเพิกเฉยต่อบทเรียน จากประวัติศาสตร์สหรัฐได้เคยดำเนินการรีเซ็ตในลักษณะนี้มาก่อน และในแต่ละครั้งก็เป็นการผลักภาระหนี้สินทางการคลังที่เกินตัวไปสู่เวทีโลก ในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยสามสิบสี่ ประธานาธิบดีแฟรงคลิน ดี รูสเวลต์ ได้ประเมินมูลค่าทองคำใหม่จาก ยี่สิบจุดหกเจ็ด ดอลลาร์ต่อออนซ์เป็น สามสิบห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ ซึ่งเป็นการลดค่าดอลลาร์มากถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และกัดกร่อนอำนาจซื้อของผู้ถือดอลลาร์ทั่วโลกเพื่อบรรเทาหนี้ของอเมริกาที่สะสมมาในช่วงภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ หรือ The Great Depression ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ประธานาธิบดีริชาร์ด นิกสันได้ยกเลิกการแปลงค่าดอลลาร์เป็นทองคำ ซึ่งนำมาซึ่งยุคของสกุลเงินเฟียต และทศวรรษของภาวะเงินเฟ้อที่ลดมูลค่าที่แท้จริงของทุนสำรองทั่วโลกลงครึ่งหนึ่ง ดังที่นายโคเบียคอฟได้กล่าวไว้ว่า เงินดอลลาร์ของเราคือปัญหาของคุณ มาช้านาน ในปัจจุบันสัญญาณของการรีเซ็ตอีกครั้งชัดเจนจากรายงานวิจัยล่าสุดของธนาคารกลางสหรัฐ ที่ได้ประเมิน ค่าหรือมีการทำการสำรวจนะครับการประเมินมูลค่าทุนสำรองอย่างเป็นทางการ โดยอ้างอิงตัวอย่างจากเยอรมนีและแอฟริกาใต้ซึ่งได้กำไรจากการ ประเมินมูลค่าทองคำใหม่เพื่อ ชดเชย แรงกดดันจากหนี้ รายงานดังกล่าวพิจารณาโดยในว่าสหรัฐจะสามารถใช้ประโยชน์จากทองคำ สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดห้า ล้านออนซ์ ซึ่งปัจจุบันมีมูลค่าเพียง สี่สิบสองจุดสองสอง ดอลลาร์ต่อออนซ์ในงบดุลอย่างเป็นทางการได้อย่างไร เมื่อเทียบกับราคาตลาดของทองคำนะครับที่ทำสถิติสูงสุดกว่า สามพันหกร้อย ดอลลาร์นายสกอตต์เบสเซนต์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้กล่าวอย่างเปิดเผยเกี่ยวกับการประเมินมูลค่าทองคำใหม่ เพื่อแปลงสินทรัพย์เป็นเงินสดในงบดุลนะครับ หรือ monetize the balance sheet ซึ่งเป็นคำที่ใช้ในเชิงอ้อมเพื่อหมายถึงการปั่นมูลค่าสินทรัพย์ที่ระบุในงบดุลของสหรัฐ เพื่อชดเชยหนี้นั่นเอง ในระหว่างการบริหารงานของประธานาธิบดีโจไบเดนได้มีการหารือถึงความเป็นไปได้ ของการผิดนัดชำระหนี้ซึ่งเน้นย้ำถึงความร้ายแรงของภาวะ ทางการคลังของอเมริกา โดนัลด์ทรัมป์ผู้ซึ่งมีความโดดเด่นในการแสดงออก ดูเหมือนจะพร้อมที่จะนำกลยุทธ์ของรูสเวลต์และนิกสัน กลับมาใช้อีกครั้งโดยผสมผสานการลดค่า stablecoin เข้ากับการประเมินมูลค่าทองคำใหม่เพื่อจัดทำแผนช่วยเหลือที่รักษารูปโฉม ของความน่าเชื่อถือของอเมริกา แผนการนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การลดหนี้ แต่เป็นเรื่องของการควบคุมโดยการส่งเสริม stablecoin ให้เป็นระบบการชำระเงินระดับโลก สหรัฐมีเป้าหมายที่จะสร้างรากฐานความเป็นเจ้าของดอลลาร์ในรูปแบบดิจิทัลบังคับให้เศรษฐกิจต่างชาติเข้าสู่ระบบนิเวศทางการเงิน ที่วอชิงตันเป็นผู้กุมอำนาจ หากสหรัฐดำเนินการ global rug pull อย่างที่นาย โคเบียคอฟกล่าวไว้ ผลกระทบที่ตามมา สำหรับประเทศ เศรษฐกิจที่กำลังพัฒนาจะเลวร้ายอย่างยิ่ง ทุนสำรองที่ด้อยค่าต้นทุนการนำเข้าที่พุ่งสูงขึ้นและการไหลออกของเงินทุน จะเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หลักการที่เคยใช้ในการบริหารจัดการทุนสำรองซึ่งได้แก่ความปลอดภัย สภาพคล่องและผลตอบแทน กำลังขัดแย้งโดยตรงกับความเป็นจริงของระบบที่ยึดดอลลาร์เป็นศูนย์กลาง พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐซึ่งครั้งหนึ่งเคยถูกมองว่าเป็นความปลอดภัยสูงสุดตอนนี้กลับถูกมองว่าเป็นหนี้สิน สภาพคล่องในรูปดอลลาร์ นะครับ ในรูปที่ให้ความยืดหยุ่นในระยะสั้นแต่ก็อาจนำมาซึ่งหายนะในระยะยาวในขณะที่ผลตอบแทนสูงกำลังบดบังอันตรายของการรีเซ็ต ระบบ หรือในรูปแบบหนึ่งก็คือการผิดนัดชำระหนี้นั่นเอง ในทางตรงข้ามการเคลื่อนไหวเชิงกลยุทธ์ของกลุ่มบริกส์ซึ่งประกอบด้วยบราซิลรัสเซียอินเดีย จีนแอฟริกาใต้และพันธมิตรที่ขยายตัว ที่เวทีการประชุมสุดยอดปี สองพันยี่สิบสี่ ที่เมืองคาซาน กลุ่มบริกส์ได้ให้คำมั่นว่าจะยึดทรัพย์สิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มด้วยทองคำ และ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยสกุลเงินท้องถิ่น ซึ่งเป็นรากฐานสำหรับระบบการเงินที่หนุนหลัง ด้วยสินค้า โภคภัณฑ์ การเคลื่อนไหวนี้เป็นการปฏิเสธความเปราะบางของสกุลเงินเฟียต นำโดยดอลลาร์สหรัฐและยอมรับระเบียบการเงินที่อยู่บนรากฐานของสินทรัพย์ที่จับต้องได้และการผลิตในภาคเศรษฐกิจที่แท้จริง ทองคำพร้อมกับโลหะมีค่าอื่นๆจึงกลายเป็นแหล่งเก็บมูลค่าขั้นสูงสุด ซึ่งไม่สามารถจะถูกบิดเบือนได้โดยสกุลเงินดิจิทัล หรือการรีเซ็ต สกุลเงิน fiat กลไกการค้าที่หนุนด้วยทองคำของกลุ่ม บริกส์ ซึ่งอาจถูกแปลงเป็นโทเก้น เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงานแสดงให้เห็นถึงอนาคต ของระบบการเงินหลายขั้วอำนาจที่สร้างอำนาจอธิปไตยทางเศรษฐกิจ ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งกว่าการยอมจำนน ต่อประเทศเจ้าโลกเพียงหนึ่งเดียวสำหรับผู้จัดการ ทุนสำรองในประเทศกำลังพัฒนาเส้นทางหน้าชัดเจนแต่เร่งด่วน จะมีการกระจายความเสี่ยงอย่างจริงจังและเด็ดขาด การลดการถือครองสินทรัพย์ที่อิงกับดอลลาร์สหรัฐมากเกินไปโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐซึ่งไม่ใช่วิมานแห่งความปลอดภัยอีกต่อไป แต่เป็นระเบิดเวลาที่กำลังนับถอยหลัง การให้ความสำคัญกับทองคำแท่ง หรือโลหะที่มีค่าอื่นๆนะครับ ซึ่งให้ความปลอดภัยที่ไม่อาจถูกบิดเบือนได้จะช่วยคงมูลค่า ความมั่นคงได้แม้ว่าจะมีการรีเซ็ตระบบการเงินใดๆก็ตาม การเพิ่มสภาพคล่องโดยการกระจายความเสี่ยง สู่สกุลเงินอื่นและพันธบัตรในระดับภูมิภาคเพื่อลดการพึ่งพา ดอลลาร์หรือว่าพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับ ก็จะเป็นวิธีการลดความเสี่ยงนะครับจากการถูกทางสหรัฐอเมริกาผิดนัดชำระหนี้หรือลดค่าทรัพย์สินของตัวเองนั่นเอง ประวัติศาสตร์สอนให้เรารู้ว่าการรีเซ็ตของอเมริกาไม่ใช่เป็นเรื่องผิดปกติ แต่เป็นกลยุทธ์ที่จงใจทำมาตลอดเป็นการเคลื่อนไหวเชิงการล่าที่ถูกห่อหุ้ม ไว้ด้วยวัฒกรรมของนวัตกรรมการเพิกเฉยต่อคำเตือนของนายโคเบียคอฟคือการเชื้อเชิญชะตากรรมของเหยื่อในอดีตที่ถูกบังคับให้แบกรับต้นทุนของความสุรุ่ยสุร่ายของสหรัฐอเมริกา โลกไม่ได้เพียงแค่กำลังเปลี่ยนผ่านไปสู่ระบบการเงินใหม่เท่านั้นแต่กำลังปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการของเงินกระดาษนะครับหรือว่าเงินเฟียต ก้าวไปสู่ ระเบียบ ที่มี สินค้าโภคภัณฑ์หรือทองคำและทรัพย์สิน ที่แท้จริงทรัพย์สินที่จับต้องได้นะครับหนุนหลัง ซึ่งจะ เป็นระบบการเงินที่มีความมั่นคงปลอดภัย มากที่สุด ประเทศที่กำลังพัฒนาจำเป็นนะครับที่จะต้องลงมือกระทำการเดี๋ยวนี้ เพื่อปกป้องทุนสำรองระหว่างประเทศของตนจากผลกระทบ ของแผนการของสหรัฐ การไม่ทำเช่นนั้นไม่เพียงแต่จะเสี่ยงต่อการสูญเสีย ทางการเงินเท่านั้นแต่ยังรวมถึงการกัดเซาะ อำนาจอธิปไตยทางเศรษฐกิจ อีกด้วย นะครับ มาดูรายงานต่อไป เกี่ยวกับการเจรจา สรุปข้อตกลง การซื้อขาย TikTok นะครับ ระหว่าง สหรัฐอเมริกากับจีน สหรัฐอเมริกากับจีนได้บรรลุกรอบข้อตกลงสำหรับแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย TikTok แล้วนะครับ โดยรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐนายสกอตต์เบสเซน เป็นผู้ออกมาเปิดเผย เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา เขาบอกว่านี่เป็นข้อตกลงระหว่างภาคเอกชนสองฝ่าย แต่เงื่อนไขทางการค้าได้ตกลงกันแล้ว เบสเซนกล่าว จากการเจรจาระหว่างสหรัฐจีนในกรุงมาดริดประเทศสเปน โดนัลด์ทรัมป์และประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนมีกำหนดพบกันในวัน ศุกร์ ที่จะหาที่จะถึงนี้นะครับเพื่อหารือเกี่ยวกับรายละเอียด ของข้อตกลงดังกล่าวโดยทรัมป์ยังได้โพสต์บน ข้อความบน Truth Social เมื่อวันจันทร์ระบุว่า มีการบรรลุข้อตกลงเกี่ยวกับบริษัทแห่งหนึ่งที่วัยรุ่นในประเทศของเรา ต้องการให้รอดพ้นมากที่สุด เบสเซนระบุว่ากรอบข้อตกลงนี้อาจเปลี่ยนทิศ ทางของการถือครอง ของ TikTok ให้มาอยู่ภายใต้การควบคุมโดยสหรัฐ TikTok ยังไม่ได้แสดงความเห็นหรือให้คำตอบต่อคำสัมภาษณ์อย่าง ทันที คำแถลงนี้มีขึ้นระหว่างการเจรจาการค้ารอบล่าสุดระหว่างสหรัฐและจีน ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองประเทศมีความตึงเครียดมากขึ้นในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา เนื่องจากมาตรการกำแพงภาษีของทรัมป์ และข้อจำกัดทางการค้าต่างๆที่ฝ่ายสหรัฐ โดยเฉพาะยิ่งจากรัฐบาลของทรัมป์ได้ดำเนินการ ในขณะเดียวกันบริษัท ByteDance ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ TikTok ก็กำลังเผชิญกับเส้นตายวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ที่จะต้องขายกิจการในสหรัฐมิฉะนั้นอาจจะต้องถูกปิดบริการ ในประเทศ เพราะว่า โดนัลด์ทรัมป์ รวมทั้งรัฐบาลก่อนหน้านี้มีนโยบาย นะครับ ต้องการที่ จะลดอิทธิพลของ TikTok นะครับใน โซเชียลมีเดียของสหรัฐเพราะเกรงว่า TikTok จะรวบรวมข้อมูลข่าวสารของคนอเมริกันนะครับผู้ที่ดาวน์โหลดแอป TikTok เอาไว้ ซึ่งถือว่าเป็นภัยต่อความมั่นคงของทางด้านสหรัฐจึงมีการบีบนะครับให้บริษัท ByteDance ต้องขายกิจการ TikTok ให้กับผู้ถือหุ้น สัญชาติอเมริกัน ผู้แทนการค้าสหรัฐเจมีเกรียนะครับกล่าวเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาว่า เส้นตายดังกล่าวอาจจำเป็นต้องขยายออกไปเพื่อให้สามารถลงนามข้อตกลงได้ แต่จะไม่มีการขยายเวลาออกไปอย่างต่อเนื่อง เมื่อปีที่แล้วรัฐสภาสหรัฐได้ผ่านกฎหมาย ห้ามผู้ให้บริการร้านค้าแอปพลิเคชัน เช่น Apple และ Google แจกจ่ายแอป TikTok ในประเทศเนื่องจากแอปดังกล่าวถูกจัดอยู่ในสถานะแอปพลิเคชัน ที่ถูกควบคุมโดยศัตรูต่างชาติ อย่างไรก็ตามนะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้เลื่อนการ สั่งปิดออกไปในเดือนมกราคมโดยลงนามในคำสั่งฝ่ายบริหาร หรือ Executive Order ที่ให้เวลา ByteDance อีก เจ็ดสิบห้า วัน ในการหาข้อตกลง หรือว่าหาผู้ถือหุ้นที่จะเข้ามาซื้อนะครับ หลังจากนั้น ยังมีการขยายเวลาเพิ่มเติมอีกสองครั้ง ในเดือนเมษายนและมิถุนายน ผ่านคำสั่งฝ่ายบริหารเช่นกัน ทางจีนเองก็ไม่พอใจ นะครับ ใน จุดยืนของทางด้านสหรัฐอเมริกาที่ พูดง่ายว่าต้องการยึด TikTok นะครับซึ่งเป็นโซเชียลมีเดียที่ ตอนนี้ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ฮาวเวิร์ดลัตนิกกล่าวเมื่อเดือนกรกฎาคมว่า TikTok จะต้อง ปิดให้บริการในสหรัฐหากจีนไม่ให้สหรัฐมีอำนาจควบคุมแพลตฟอร์มวิดีโอสั้น ยอดนิยมนี้ มากขึ้น สำหรับคำถามว่าใครจะเป็นผู้ควบคุม TikTok ในอนาคตทรัมป์ให้สัมภาษณ์ กับสื่อ Fox News ในเดือน มิถุนายนว่า เขามีกลุ่มคนที่ร่ำรวยมากที่พร้อมที่จะเข้าไปซื้อ TikTok แล้วและอาจจะเปิดเผยรายชื่อของพวกเขาในอีกสองสัปดาห์ อย่างไรก็ตามการเปิดเผยดังกล่าวก็ยังไม่ได้เกิดขึ้น ก่อนหน้านี้โดนัลด์ทรัมป์เคยกล่าวว่าเขาเปิดรับแนวคิด ที่ให้ แลร์รี่ เอริสันนะครับซึ่งเป็นประธานบริษัท Oracle หรืออีลอน มัสก์ ซี อี โอ ของ Tesla ซื้อกิจการ TikTok ในสหรัฐขณะที่ Perplexity ซึ่งเป็นบริษัทสตาร์ทอัพด้านปัญญาประดิษฐ์และ Project Liberty ซึ่งเป็นกลุ่มรณรงค์อินเทอร์เน็ต ของ นักธุรกิจแฟรงค์แมคคอต ก็ได้ยื่นข้อเสนอเข้าซื้อกิจการด้วยเช่นกัน นะครับ ตาม รายงานที่ออกมาในเดือนมกราคม แม้ว่าทรัมป์จะเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อ ซี เอ็น บี ซี เมื่อปีที่แล้ว ว่า TikTok เป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงแห่งชาติ แต่ทำเนียบขาวก็ได้เปิดบัญชี TikTok อย่างเป็นทางการเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา เนื่องจากว่าเป็นช่องทางที่ แพร่กระจายได้อย่างรวดเร็ว ไปถึงผู้ใช้ โซเชียลมีเดียนะครับบน แพลตฟอร์มนี้ ก็ต้องดูว่าการประชุมในวันศุกร์นี้ระหว่างโดนัลด์ทรัมป์กับสีจิ้นผิง จะนำไปสู่การบรรลุข้อตกลงใดๆ เกี่ยวกับอนาคตของทางด้าน TikTok สำหรับในรายการ IMCTNEWS Podcast เวลาหมดลงพอดีติดตามรายการนี้ได้ ทุกวันรวมทั้งอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดจาก IMCTNEWS สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ